สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Bannapon Pharisi ปวสหนึ่ง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอวงจร JK Flip-Flop ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอวงจร อาร์ เอฟ อาร์ เอส Flip-Flop นะคะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอวงจร JK Flip-Flop นะคะ K ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ ใส่ศูนย์นะคะ ค่ะ J ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ สถานะก็จะออกเป็น no change นะคะ K ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ J ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ Q ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ Q bar ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ สถานะ ก็จะออกเป็น reset นะคะ ค่ะ K ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์นะคะ J ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ Q ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ Q bar ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ สถานะก็จะออกเป็นเซตค่ะ ค่ะ K ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ J ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ Q ตัวนี้กับ Q bar ตัวนี้ก็จะสลับกันนะคะ สถานะก็จะออกเป็น toggle นะคะ ต่อไปนะคะ J ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ลงก็จะเป็นศูนย์ ขึ้นก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งนะคะ ก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ A นะคะ ลงก็จะเป็นศูนย์ขึ้นก็จะเป็นหนึ่ง ลงก็จะเป็นศูนย์ขึ้นก็จะเป็นหนึ่งสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นวงจรเต็ม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวงจรประยุกต์นะคะ นอเกตสองตัวนี้ก็จะมาอยู่ในนี้นะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วงจร JK Flip-Flop นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ